สวัสดีค่ะ พบกับ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งในวันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นเล็กน้อยใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนครึ่ง ซึ่งได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือนจากที่ยูโรฟื้นตัวขึ้นค่ะ และดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและบริการในสหรัฐและยุโรปทำให้แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในขณะที่ความผันผวนที่เพิ่มขึ้นในสกุลเงินคริปโตเคอเรนซี ซึ่งสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีได้มีการปรับตัวลดลงเป็นอย่างมาก โดยบิตคอยน์ลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดในปีนี้ หลังจากแรงกดดันตลาดต่อเนื่องจากที่ทางการจีนจะเข้ากวาดล้างทำการขุดเหมือง บิตคอยน์ รวมทั้ง ควบคุมพฤติกรรมการซื้อขายของนักลงทุนเพื่อป้องกันมิให้ความเสี่ยงของปัจเจกบุคคลลุกลามไปสู่สังคมในวงกว้าง ส่งผลให้บริษัทผู้ให้บริการขุดเหรียญคริปโตในจีนประกาศระงับการดำเนินงาน ทั้งนี้จากสาเหตุของความผันผวนของสกุลเงินดิจิทัลนั้นช่วยกระตุ้นทองคำเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุน ก่อนหน้านี้จีนและสหรัฐได้มีการประสานเสียงคุมเข้มเงินคริปโต จากที่ทางด้านกระทรวงการคลังสหรัฐประกาศว่าจะออกมาตรการกวาดล้างตลาดสกุลเงินคริปโต รวมทั้งการทำธุรกรรมในตลาดดังกล่าว โดยระบุว่ารายงานโอนเงินสกุลเงินคริปโตที่มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไป จะต้องมีการรายงานไปยังกรมสรรพากรสหรัฐ และรัฐบาลจีนสั่งห้ามไม่ให้สถาบันการเงินให้บริการเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมสกุลเงินคริปโต ซึ่งก็รวมถึงการซื้อขาย การชำระบัญชี และการออกผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินคริปโต เนื่องจากมีความกังวลว่าความผันผวนของสกุลเงินคริปโตจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของทรัพย์สินประชาชน และจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและการเงินของจีน เมื่อรัฐบาลจีนเริ่มประกาศที่จะเข้มงวดมากขึ้น อาจทำให้กิจกรรมการขุดสกุลเงินคริปโตเช่นบิตคอยน์ในจีนลดลงเป็นอย่างมากในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยปัจจุบันจีนมีสัดส่วนแรงขุดบิตคอยน์อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดของโลก ส่วนคืนนี้สหรัฐไม่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจใดๆที่สำคัญ แต่มีการแถลงของนางลาเอล ไบรนาร์ด ผู้ว่าการเฟด และการแถลงของประธานเฟดสาขาแอตแลนตา สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์ โดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ทั้งนี้ราคาทองคำยังสามารถปรับขึ้นได้ต่ออย่างแข็งแกร่ง และมีโอกาสไปยังแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์ยังมีแนวโน้มอ่อนค่า และค่าเงินบาททรงตัว ส่วนทองคำในประเทศมีแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท และแนวต้าน สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทค่ะ และวันนี้ค่ะหมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามรายการ Hua Seng Heng News Update ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ